สวัสดีพี่ลูกคนเรียนทุกคนนะครับ
내 맘대로 살 거야 말리지 마. 난 특별하니까야.
หรือเปล่าเวลาจะซื้อหรือขาย ไอ ดี เกมโดนโกงทุกที ผมขอแนะนำแอดมินต้น ที พี เจ็ด เพจรับซื้อขายรหัสเกม ROV ที่ดีที่สุด มี ไอ ดี ให้เลือกตั้งแต่ ห้าสิบ บาทเป็นต้นไป หรือใครที่อยากขาย ไอ ดี เกม ROV ก็สามารถขายได้ที่เพจนี้เลย เพจแท้ยอดไลค์ แปดหมื่น ขึ้น ลิงก์เพจอยู่ใต้คลิป สวัสดีพี่โลกโคเรียทุกคนนะครับ ผมวันนี้นะฮะเรามาเล่นตัวที่มีชื่อว่ามูรงมูรากันนั่นเองนะครับ มีคนเซลด้วย ยูทูบเบอร์ปะเนี่ยอ่าพอดีว่าผมกดตีอยู่นะฮะ คือตอบไม่ได้นะ เดี๋ยวถ้าว่างเดี๋ยวจะตอบนั่นเองนะครับผม โอเคนะฮะ ก็วันนี้เรามาเล่นมูลาดจากที่ห่างหายกับมูลาดกันไปนานมาก เอ้ยนานปะวะ ก็ไม่นานเท่าไหร่นั่นเองนะฮะ ก็ มาเล่นกันหน่อยนั่นเองนะครับผม เพื่อความอุ่นจงอุ่นใจ ไปฟาร์มไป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 จังหวะนี้เอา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  เฮ้ยชิบเออ เดอะรัชช็อตนะท่านผู้ชม <laughs> รัชช็อตแค่นี้ก็เอานะฮะเอ้ยถ้าเราได้ก็ถือว่าดีนะ เพราะว่าเราจะได้แบบรวยไง เออ อะไรแบบนี้เนาะนอน ค่อยๆฟาร์มไปก่อนนะฮะ เอ้ย skin นี้ไม่ได้เล่นนานแล้วนะ skin นี้ อ่า skin นี้ไม่ได้เล่นนานกันแล้วช็อตช็อตช็อตไปช็อตไป เฮ้ยมังกรเล็ก มาหน่อยมาหน่อย ค่อยๆฟาร์มไปก่อนนะฮะ ตาม step ตาม step เพราะมูลามันต้องแบบ มันต้องมีของสักเล็กน้อยอ่ะ เออ มันถึงจะฟันใครเข้านะ เออ เฮ้ยเฮ้ยข้างบน มันจะมีหนูเนี้ย นี่นะ มีหนูเนี้ยเหรอเนี่ย เฮ้ย โอ้โห ได้สวย โอ้โห โอ้โห เก็บสองสยองขวัญ แจ๋วเพื่อน แจ๋ว แจ๋วพุนพลูง โอเค หนึ่ง สอง สาม สี่ ปับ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  โอเคค่อยๆฟาร์ม อุ้ยเทวนาถ เทวนาถ เขาเห็นปะเนี่ย เขาเห็นปะเนี่ย โอเค โอเค งั้นเดี๋ยวรอเคลียร์คลิป wave นี้ก่อนนะ โอเคครับ เคลียร์ไป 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 ปั๊บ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  เฮ้ยเจ๊ เฮ้ย โอ้ย <laughs> อะไร อะไรดูดเหรอ ดูดเหรอ ดูดเหรอ โอ้โห ไม่ตายคน เฮ้ยมันตันอะไรขนาดนั้นเอาไปไม่ได้เลยบ้าเอ้ยกำลังจะพุ่งเลย โอ้ยอะไรครับเนี่ย กำลังจะพุ่งเลยครับท่านผู้ชม อ่ะหนึ่งสองสาม เอาตัวนี้ก็ได้วะ เออ อีบ้าเอ้ยเอ้ยแพนด้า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 สวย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 มากเลยหนึ่งสองสามไอ้จุ๊บปุ๊บ ไอ้จุ๊บเออเออเออไอ เออดึงมาฆ่าตัวเองเหรอจ้านั่นนอนออกไงเนี่ย ไปแล้วโอ้ยเกือบ เออเกือบแล้วเกือบแล้วเฮ้ยเอ้ยนี่ไงพลังดูดเลือดเป็นไงพลังเอ้ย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 เดี๋ยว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 เห็นแวบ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  เฮ้ยเฮ้ยอันแน่จะเอาพี่ไหมล่ะ จะเอาพี่หรือเปล่า <laughs> อะไรอะไรเรามียีน่าดักโอ้ทำไมมันมาดักผมอย่างงี้วะเนี่ย เกือบแล้วเมื่อกี้กำลังเช็คของเลย จะตายเพราะเช็คของนี่แหละแบล โอเคครับ เออจังหวะนี้แหละวาบเฮ้ยบับบูบับบูเอาเลยเพื่อนเอาเลยเพื่อน โอเคครับผม แพนด้าฟาร์มเหรอเนี่ย เออแพนด้า เฮ้ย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 ใบแล้วแล้วยังไง นี่ใช่จานเบรกปะเอ้ยเหมือนเขาจะรู้นะเหมือนเขาจะจำได้นะครับ ใช่ครับผมใช่ใช่ใช่ครับแต่ว่าตอบไม่ได้ครับผม ตอบยังไม่ได้นะครับ <laughs> ใจเย็นๆก่อนใจเย็นๆกัน ปับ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 โอเค เฮ้ยทำไมรู้สึกว่าไอ้นี่มันรวยวะไอ้ฟลอเรนติโน ฟลอเรนติโนรวยเหรอ <laughs> ปั๊บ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 แจ๋วแจ๋วเอาแพนด้าแพนด้า แพนด้าไม่มาทางนี้ด้วยนะ บ้าบราที่สุด โอเคครับ เอลซ้ายไม่มีใครคุมเลย มีคนอยู่ไหมเนี่ยไม่มี โอเคถ้ามีคนอยู่จะได้แบบกลับได้ โอเค มูลาดตอบมาใช่กับ ใช่กับไม่ใช่ <laughs> ใช่กับไม่ใช่เฉยเดี๋ยวครับเดี๋ยวครับผมเฮ้ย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 เอาหน่อยเอาหน่อยสวยเป็นไงการต่อ damage การเก็บซันแตกแล้วไปฟันแบบรอเท่เหล่ท่อ ปับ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  แล้วยังไงต่อจังหวะนี้ยังไงต่อโอ้โหแพนด้าแพนด้ามันเอาเยอะนี่ไงมันเอาเยอะเหรอ มันมันเอาเยอะเหรอมันเอาเยอะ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  เออมันเยอะเยอะนักเหรอเออมันเยอะนักเหรอ โอเค ตอบเขาหน่อยฮะ เล่นอยู่ <laughs> ตอบอย่างเกรียนนะ เล่นอยู่ <laughs> ปั่นจาดปั่นจาด เล่นอยู่นะเพื่อน ก็ต้องเข้าใจหน่อยนะนะนอน เขาบอกว่าตอบใช่กับไม่ใช่ใช่ไหมเราตอบเล่นอยู่เกรียนบ้าเกรียนนะ เน้นเกรียนเน้นเกรียนอ้าวอ้าวฟลอเรนติโนโอ้โหแต่ว่า cooldown เรา โอ้โหโอ้โห โอ้โหอุ้ยตายด้วยตายด้วยโอ้โห ตายเสย เมื่อกี้เราไม่มี ulti นะ ไม่ตีธรรมดาตายเหรอเนี่ย บ้าเบอร์ โอเคครับค่อยๆฟาร์มไปเรื่อยๆเรื่อยๆ อ่าใครที่ชอบคลิปนี้นะครับผมฝากกดไลค์นะครับ คนละหนึ่งไลค์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปกันด้วยนั่นเองนะครับผมช่วงนี้ก็เป็นช่วงที่ใกล้จะเปิดเทอมแล้วเนาะเออตั้งได้หลายโรงเรียนหลายหลายๆมหาลัยอะไรเนี้ยก็ใกล้จะเปิดแล้วผมก็ใกล้จะเปิดเหมือนกันนั่นเองนะครับผมก็ ประมาณนั้นนั่นเองนะครับก็ ค่อนข้าง อันนี้อยู่นะครับว่ามันค่อนข้างที่จะวุ่นวายนิดนึงแต่ก็ไม่ได้เท่าไหร่ขนาดนั้นนะฮะ ใกล้จะเปิดเรียนกันแล้วนั่นเองเนี่ยกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้หน่อยนั่นเองนะครับผมอ่า ชึบอ่ามาฟันฟันก่อนเอาคองเอาคอง บิชอบอุ้ยกดแล้วนะ เออ แจ๋วเจ๋งแจ๋ว หลบ เออได้คองแล้วเราเน้นเกมเร็วกันดีกว่า เดี๋ยวเราเน้นเกมเร็วกันดีกว่านะฮะ โอเค ไปไกลๆยิ่งปล่อยไกลยิ่งอยู่นานนะ มังกร โอเคครับ เฮ้ยบัฟฟ้าแล้วหมดแล้วเหรอเนี่ย บัฟฟ้ากี่วิสิบหกได้อยู่ได้อยู่ แต่เหมือนเพื่อนจะนัวแล้วอะ ยังไงวะ เหมือนเขาจะนัวแล้วไปเลยแล้วกัน ไปเลยแล้วกันหนึ่งสองสามสี่ ฮึบชึบปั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 บอุ้ยไม่โดนเอ้ยฮุกเงาฮุกเงาฮุกเงาเหรอ ไม่ได้กินหรอกที่รอดูเชิง นะครับ นะครับผม นะครับผม เอ้ยอีกทีเดียว เออเออ เอ้ยเอ้ยเอายังไงยังไงเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้โหเกือบ เกือบแห้งนะครับท่านผู้ชม เกือบแห้งตีบ้านเลยแล้วกันตีบ้านเลยละกันเอ้ยเหลือใครเนี่ยเหลือแพนด้าจบเลยนะจบเลยเขาเรียกว่าเกมเร็ว เขาเรียกว่าเกมเร็วเขาเรียกว่าเกมเร็วหลบ หลบเฮ้ยมันเคลียร์ได้อะนะเฮ้ยเพื่อนเพื่อนโอ้ยชิบหายแล้วยังไงเนี่ย มาตีบ้านคือเดินไปโถ่ยิงเออสวยตายตัวสุดท้ายพอดีนี่สิบเจ็ดดาวนี่เองนะครับโอเคนะครับก็ถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์และกดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้นะฮะเดี๋ยวไปเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ก็บายบาย